สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการ The Series Buriram Academy เสนอเป็นตอนแรก การเริ่มต้นการสร้างความฝันให้เป็นความจริง สิ่งที่อยากเห็นเด็กไทยก้าวไกลสู่นักเตะอาชีพ
Buriram Acade ก็คือเราพัฒนาเยาวชนตั้งแต่รากหญ้าเลย ซึ่งที่นี่ก็คือท่านประธานสโมสรคือท่านเนวินนะครับ คือเล็งเห็นว่าฟุตบอลต้องเริ่มจากรากหญ้าครับ เป้าหมายของท่านก็คือ โดยตรงก็คือนะครับผลผลิตนะครับ ต่อยอดเข้าสู่ทีมใหญ่นะครับ เป้าหมายทางอ้อมก็คือพัฒนาเยาวชน ของประเทศชาตินะ
กับคำกล่าวของท่านประธานสโมสร ท่านเนวินชิดชอบ เคยกล่าวไว้ว่า ก้าวที่หนึ่งของการที่จะสร้างความฝันให้เป็นความจริง คนเราทุกคนมีสิทธิ์ฝัน วันหนึ่งผมจะมีเด็กนักฟุตบอลคนไทย ได้เติบโตและประสบความสำเร็จ ได้ก้าวไปเล่นในลีกระดับโลกของยุโรป นั่นคือความฝันในชีวิตของผมในการทำฟุตบอล ทุกคนมีสิทธิ์ฝัน นักฟุตบอล Buriram Acade ทุกคนก็มีสิทธิ์ฝัน เส้นทางสู่ฝันที่ได้มาต้องผ่านการฝึกฝนทักษะต่างๆ อย่างถูกวิธี รวมทั้งเทคนิคต่างๆ อย่างมากมาย เพื่อไปให้ถึงฝันและจุดมุ่งหมายที่อยู่ข้างหน้า สิบเอกวีรยุทธ์บินอับดุลเลาะมาน โค้ชแขก
พื้นเพผมก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็จบจากที่วิทยาลัยพละศึกษาชลบุรีนะครับ หลังจากนั้นก็ คือ ได้เข้ามา เป็นผู้ช่วยโค้ชนะฮะของที่สถาบัน JMG Academy นะครับ ซึ่งเป็นของสโมสรอาร์เซนอลมาเปิดในเมืองไทยครับ เราก็อยู่ในตำแหน่งของผู้ช่วย ซึ่งมีโค้ชชาวต่างประเทศนะครับ เราก็เหมือนกับแปลภาษาให้แก่พวกเด็กๆแล้วก็อธิบาย อยู่ตรงนั้นก็ประสบการณ์ที่อยู่นั้นก็ 4 ปีเต็มๆนะวิธีแบบฝึกของอาร์เซนอลแล้วก็ของต่างของยุโรปนะครับ เราก็ได้ความรู้มากมาย พอถึงช่วงหนึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ต้องขยับขยายแล้วก็ได้โอกาสจากทางสมาคมของชลบุรีนะครับ ให้เข้ามาอบรม license ของ AFC นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็พอดีได้รู้จักกับท่านอาจารย์วิสูตรวิชายานะครับ ซึ่งเป็นวิทยากรในช่วงนั้นนะครับ เขาก็พูดคุยกันแล้วก็รู้สึกคุ้นเคยกัน นะครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้สไตล์ความรู้ นะครับ ทีนี้ พอจังหวะที่ ที่ เมื่อตอน ปีที่แล้วนะครับอาจารย์วิสูตรได้เข้า มาทำฟุตบอลของบุรีรัมย์นะครับมีการติดต่อมาอาจารย์วิสูตรก็ติดต่อผมให้สนใจไหมอยากมาทำ academy ไหมเราก็มีความรู้สึกว่าได้โอกาสตรงนั้นคือก็ได้โอกาส ในการเข้ามาอยู่ในบุรีรัมย์ ตัวตรงๆตัวตรงๆตรงๆเน้นตัวตรงๆนะ warm up นี่เราก็คือเรื่องของการอบอุ่นร่างกายแต่เราเสริมเข้าไปก็คือเรื่องของปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยาตอบสนองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จังหวะทิศทางในการวิ่งการเปลี่ยนทิศทางให้เร็วนะครับ แล้วก็เรื่องของการกระตุ้นของกล้ามเนื้อนะครับ เราสอดคล้องตรงนี้เข้าไปเสริมในช่วงของ warm up
ช่วงหน้ากลับมาพบกับการฝึกสอนของโค้ชแขก ติดตามต่อได้ทุกวันสัปดาห์นี้ โค้ชแขกจะแนะนำการวอร์มอัพและเทคนิคซึ่งเป็นการเริ่มต้นจากพื้นฐานอย่างถูกต้องทำอย่างไรช่วงหน้าพบกันครับ
To a different beat. One touch, head rush. Drop it one more time for me.